วันที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กองทัพกำลังมาครอบฝ่าบาทเจียงเฉินเดินเข้าไปในห้องโถงและเรียกออกมา คนแรกซูซินที่สวมชุดสีขาวแสดงปฏิกิริยาวางมือของเธอนั่งตัวตรงและมองไปที่เจียงเฉินที่ยืนอยู่ในห้องโถง ความเศร้าบนใบหน้าของเธอหายไป และรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นแทน ขันทีคุณอยู่นี่แล้ว ใช่ เจียงเฉินนบยักหน้าและกล่าวว่า ฉันมาเพื่อถามฝ่าบาททรงเคยสอบถามเกี่ยวกับที่อยู่ของเพื่อนฉันหรือไม่ ราชินีซู่ซินกล่าวว่า ฉันได้ไปแล้วแจกจ่ายรูปคนออกไปแต่ยังไม่มีข่าวมาจนถึงตอนนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของเจียงเชนก็เต็มไปด้วยความผิดหวังหลายวันมานี้ยังไม่มีข่าวออกมาเลย ดูเหมือนจะหาดาวเฮงและ เดวิลเมครายได้ยากสักหน่อย ปิงกงอย่าท้อโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ในช่วงเวลาสั้นๆผู้คนในประเทศซูหนัวไม่สามารถหาข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงได้ อีกไม่นานอาจมีข้อมูลของคนสองคน ซูซินเห็นแล้ว ด้วยความกังวลบนใบหน้าของเจียงเชนเขาไม่สามารถช่วยปลอบโยนเขาได้ เจียงเฉินตอบสนองและกล่าวว่า จากนั้นขอบคุณฝ่าบาทและขอให้ฝ่าบาททรงสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อข้าพเจ้าต่อไป นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังอยู่ในประเทศของซูนุยี่สิบวันและถึงเวลาเตรียมตัวออกเดินทางแล้ว ใช่แล้ว ซูซินกล่าว ในประเทศของเรามีการสาปแช่งตราบเท่าที่เป็นผู้ชายในประเทศของเราเขาไม่สามารถอยู่ได้เป็นเดือน มันเป็นแบบนี้ตลอดเวลาผู้มีพระคุณควรจากไปโดยเร็ว เท่าที่ทำได้และรอเพื่อนของผู้อุปถัมภ์อยู่ที่ไหน ฉันจะส่งคนไปแจ้งให้คุณทราบ ขอบคุณฝ่าบาท เจียงเฉินกำหมัดของเขาหลังจากบอกลาราชินีแล้ว เขาก็หันหลังเดินจากไปราชินีมองไปที่เจียงเชนที่กำลังจากไปและถอนหายใจลึกๆและหลังจากที่เจียงเฉินจากไปเขาก็เร่งเร้าพลังทั้งหมดของเขาให้รีบไป ฉันวางแผนที่จะใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดและเวลาที่สั้นที่สุดในการออกจากซูนูกูโอและหาที่พักใกล้ซูนูกูโอชั่วคราวเจียงเชนไม่รู้ว่าอาณาจักรไคยวนได้ส่งกองทัพขนาดใหญ่ไปโจมตีอาณาจักรซูเอ็นวี อีกครั้งแล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าจักรพรรดิแห่งอาณาจักรว่านเหรินต้องการแต่งงานกับซูซิน หญิงสาวสวยและใช้โอกาสที่อาณาจักรไคหยวนโจมตีเพื่อข่มขู่ซูซิน ในขณะนี้อาณาจักรหมื่นใบมีดพระราชวัง ในตอนแรกมีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งเขาสวมเสื้อคลุมที่งดงามใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อยและดูเกียจคร้านเขาเป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรหมื่นใบมีดอย่ามองดูหน้าเกียจคร้านของเขา แต่เขาเป็นขุมพลังที่หายากในโลกนี้ ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งมาก ในบรรดาขุมพลังที่รู้จักในโลกนี้ เขาสามารถติดอันดับในสามอันดับแรก ฝ่าบาท ด้านล่างรัฐมนตรีเปิดปากและเสนอแนะ วันนี้อาณาจักรไคหยวนส่งทหารแล้ว คราวนี้ครูประจำชาติของอาณาจักรไคหยวนนำทัพเป็นการส่วนตัว และต้องการจะยึดซูนูกัวในคราวเดียว เมื่อซูนูกูโอถูกยึดครองอาณาจักรไคหยวนคุณสามารถไปทางใต้ผ่านประเทศซนู และโจมตีประเทศวอนเหรินได้ รัฐมนตรีเก่าแนะนำว่าเราจะส่งกองกำลังไปยังประเทศสนูทันทีตราบเท่าที่เราบังคับใช้การยึดครองประเทศซูนุและยึดครองช่องเขาหนานซานในประเทศซูนุ กระทั่งกองทัพไคหยวนก็ปรากฏตัวขึ้นในซูนุ อาณาจักรสตรีเราก็สามารถปิดกั้นมันได้นอกช่องเขาหนานซาน ตราบใดที่อาณาจักรไคหยวนไม่สามารถพิชิตด่านหนานซานได้ พวกเขาจะอยู่ในอาณาเขตของอาณาจักรซูนูกูโอ เสมอและหลังจากนั้นหนึ่งเดือนพวกเขาจะตายอย่างลึกลับอย่างแรกแวนแวนแวนเซี่ยวเฟงจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเบลดมีใบหน้าขี้เกียจและพูดเบาๆว่าอาณาจักรไคยวนนี่จักรพรรดิไม่ได้ใส่ใจแม้ว่า ไคยวนจะครอบครองอาณาจักรซูนูแล้วสิ่งที่ฉันคิดตอนนี้คือซูซิน เขามีความโลภในการแสดงออกของเขา ราชินีแห่งซูนูกุโอภูมิใจมากเสมอและเธอไม่เคยสนใจจักรพรรดิองค์นี้เลย เมื่อไคยวนโจมตีซู นูกุโอ ซูซินก็หมดหวังและจะมาหาจักรพรรดิองค์นี้และหลบหนี แวนเซี่ยวเฟงยืนขึ้นและเหยียดออกเอวขี้เกียจกอดผู้หญิงสวยและเซ็กซี่หันซ้ายหันหลังกลับ เจียงเฉินรีบไปตามถนนด้วยสุดกำลังของเขาและไม่หยุดครู่หนึ่ง เขาบินเร็วมากและภายในห้าวันเขาก็บินออกจากดินแดนของประเทศซูนู หลังจากผ่านนานซานพาสเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในป่าที่บริสุทธิ์ป่าเวอร์จิน นี้เป็นแผนที่ที่เป็นกลางและไม่ได้เป็นของประเทศใดๆเจียงเฉินไม่มีที่ไปในขณะนี้เพียงแค่อยู่ในเทือกเขาดึกดำบรรพ์นี้ เขาพบภูเขาที่มีทิวทัศน์สวยงาม สร้างบ้านไม้และอาศัยอยู่ที่นั่นชั่วคราว อัจฉริยภาพจำที่อยู่ของสถานที่แห่งนี้เป็นวินาที หลังจากที่ท่านนั่งลงแล้วเขาก็เริ่มปลูกฝังด้วยสมาธิอย่างมาก ดูดซับพลังวิญญาณของสวรรค์และโลก ใช้มันเพื่อหล่อเลี้ยงธรรมสวรรค์และดินของเขาเอง และใช้มันเพื่อเสริมกำลังของเขา ทำสวรรค์และโลก เขาไม่รู้ว่าในช่วงเวลานี้กองทัพของอาณาจักรไคยวนได้สืบเชื้อสายมาจากวันไลเฮฟเว่นแคนยอนและเข้าสู่ดินแดนของอาณาจักรซูนูทหารหลายล้านคนเข้ามาในประเทศและมีการใช้นโยบายสามแสง แสงจ้า ฆ่าทั้งหมดเผาทั้งหมดและประเทศของนายกหญิงล้วนเป็นสตรีทั้งสิ้นเมื่อกองทัพเข้ามาในเมืองก็เริ่มฉกฉวยอย่างบ้าคลั่งหญิงไพร่เหล่านี้กลายเป็นทาสดินแดนแห่งสตรีธรรมดาห้องโถงใหญ่ของวัง ฝ่าบาทอาณาจักรไคหยวนบุกทะลวงหุบเขาอี้เทียนเถียนและเข้าสู่หม่างเฉิงตอนนี้หม่างเฉิงได้ล่มสลายกองทัพของเราก็ถอนกำลังออกอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วนี้ กองทัพของอาณาจักรไคหยวนจะสามารถโจมตีเมืองหลวงของจักรวรรดิได้ในเวลาไม่ถึงเดือนทีละคนข่าวถึงหูของซูซินซูซินเป็นจักรพรรดิแห่งประเทศ และทุกการตัดสินใจของเธอเกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของคนจำนวนนับไม่ถ้วนฝ่าบาทรีบตัดสินใจกันเถอะฝ่าบาทมีเพียงสองวิธีเท่านั้นทางแรกคือการมอบอาณาจักรไคหยวน และวิธีที่สองคือการแต่งงานกับอาณาจักรว่านเหรินทั้งสองประเทศสามารถหยุดกองทัพอาณาจักรไคหยวนได้รัฐมนตรีบางคนพูดทีละคนซูซินนั่งในตอนแรกเธอตกอยู่ในห้วงความคิดไม่นานก็มีคำสั่งออกมาว่า คำสั่งดำเนินต่อไปกองทัพทั้งหมดจะโจมตีและปกป้องประเทศของซูนุมีคำสาปในประเทศของเรากองทัพของประเทศขยวนไม่สามารถอยู่ได้นานตราบเท่าที่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาจะล่าถอยอย่างแน่นอนฝ่าบาท โปรดคิดอีกครั้งแม้ว่ารัฐสภาโคหยวนจะล่าถอยแต่ตราบใดที่พวกเขากลับไปแก้ไขพวกเขาจะล่าถอยต่อไปและพวกเขาจะโจมตีต่อไปและสิ่งที่รอเราอยู่ก็คือความตายอย่างช้าๆสู้หน่วยยืนขึ้นเมื่อเธอลุกขึ้น เธอกล่าวด้วยใบหน้าอันงามสง่าของเธอว่าประเทศของฉันเป็นประเทศที่ตกทอดมาหลายยุคหลายสมัยและฉันจะไม่ยอมแพ้และจะไม่ขอความช่วยเหลือจากประเทศใดๆแม้ว่าฉันจะตายในสนามรบข้าจะตายบนดินแดนนี้ และส่งคำสั่งไปยังกองทัพทั้งสามแก้ไขและออกเดินทางและต่อสู้จนตายกับกองทัพขยวนซูซินออกคำสั่งในประวัติศาสตร์ประเทศซูนูก็พินาศหลายครั้งเช่นกันอย่างไรก็ตาม แม้ว่าบรรพบุรุษจะเสียชีวิตในการต่อสู้พวกเขาจะไม่มีวันยอมจำนนเธอก็เช่นกันตามคำสั่งของซูซินทหารทั้งหมดในประเทศของซูนูได้โจมตีจากนั้นภายใต้การเรียกร้องของรัฐ แม้แต่แม่ชีหญิงบางคนที่ไม่ใช่ทหารก็เข้าร่วมทอผ้าและกลายเป็นนักรบและบางส่วนที่มีฐานการฝึกฝนที่อ่อนแอจะต้องอพยพโดยเร็วที่สุดกองทัพของซูนูกูโอพ่ายแพ้และประเทศซูนูกูโอเต็มไปด้วยความโกลาหล ผู้หญิงบางคนเริ่มหลบหนีด้วยความตื่นตระหนกในเวลาเพียงไม่กี่วันผู้หญิงมากกว่าสิบล้านคนหนีออกจากประเทศซูนูกูโอและไปยังประเทศเพื่อนบ้านของวอนเหริน ในกรณีของการป้องกันที่เหนียวแน่นของซูนูกูโอเขาปกป้องการโจมตีของกองทัพไคยูอันกูโอชั่วคราว ยี่สิบ วันต่อมากองทัพของอาณาจักรไคยวนอพยพถอนตัวออกจากอาณาเขตของอาณาจักรซูนู และจัดระเบียบใหม่และพักผ่อนนอกหุบเขาเทียนนีเตียนเพราะคำสาปของซูนูกัวโด่งดังไปทั่วโลกและครูประจำชาติไม่ต้องการเสี่ยงกับกองทัพหลังจากที่กองทัพของอาณาจักรไคยวนถอนตัวออกไปประเทศซูนูโอ ที่ถูกทำลายจากสงครามก็สงบลงชั่วคราวดินแดนแห่งสตรีธรรมดาห้องโถงใหญ่ของวังฝ่าบาทกองทัพของอาณาจักรไคหยวนถอยทัพไปที่หุบเขาเทียนหยานแล้วดีมากหลังจากได้ยินรายงาน ในที่สุดใบหน้าของซู่ซินก็แสดงออกอย่างมีความสุขและเธอก็ออกคำสั่งว่า คำสั่งดำเนินต่อไปกองทัพทั้งหมดจะโจมตีเข้าสู่เมืองหม่างและปกป้องเมืองที่วุ่นวายเช่นตราบใดที่มันอยู่ในอาณาเขตของประเทศของเราอาณาจักรไคยวนจะได้รับมันกลัวพวกเขาไม่สามารถอยู่ได้นานเกินไป พวกเขาจะล่าถอยและหลังจากโยนไม่กี่ครั้งพวกเขาจะแพ้การต่อสู้อย่างแน่นอน วันที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ผนึกเส้นทางแห่งสวรรค์หายไปซูนูคันทรีและวอนเหรินคันทรีเหล่านี้เป็นสามประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ตอนนี้อาณาจักรไคยวนและอาณาจักรซูนูได้ต่อสู้กันเองอย่างสมบูรณ์ และจำนวนนักสู้ที่เข้าร่วมในสงครามมีถึงหลายล้านคนแล้ว หลังจากที่อาณาจักรไคยวนบุกผ่านเมืองแรกของซูนูกูโอก็ได้รับการปกป้องอย่างดื้อรั้นโดยซูนูกูโอซึ่งทำให้กองทัพของอาณาจักรไคยวน ไม่สามารถทำลายซูนูกูโอได้ชั่วขณะหนึ่งเนื่องจากกลัวคำสาปกองทัพของอาณาจักรไคหยวนจึงถอยทัพชั่วคราว และครูประจำชาติก็ส่งข่าวกลับประเทศด้วย หลังจากที่จักรพรรดิไคหยวนเปิดประโยคและหารือกับรัฐมนตรีหลายคน ก็ตัดสินใจส่งกองทัพขนาดใหญ่เพื่อสนับสนุนอีกครั้ง ครั้งนี้อาณาจักรไคหยวนส่งทหารหลายสิบล้านนาย กองทัพจำนวนนับสิบล้านนี้มีความแข็งแกร่งโดยรวมที่สูงมาก และกองทัพที่อ่อนแอที่สุดได้มาถึงขอบเขตของการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ทหารหลายหมื่นคนออกเดินทางอย่างแข็งแกร่ง มุ่งหน้าไปยังหุบเขาเทียนเซียนเทียน ในไม่ช้าข่าวก็แพร่กระจายไปยังประเทศของสตรีชั้นนำณห้องโถงใหญ่ของประเทศสตรีซูรายงาน อัจฉริยะจำที่อยู่ของไซนี้ได้ในไม่กี่วินาที ทหารหญิงคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้นและพูดด้วยความตื่นตระหนกในการแสดงออกของเธอ ฝ่าบาทฝ่าบาทฉันเพิ่งได้รับข่าวว่าอาณาจักรไคยวนได้จัดระเบียบใหม่หลายพันคนแล้วแวนดาคุณได้ออกเดินทางไปยังวันไลสกายแคนยอนและคาดว่าเขาจะไปถึงวันไลสกายแคนยอนในอีกครึ่งเดือน ได้ยินข่าวนี้ซูซินดูเคร่งขรึมบ้าเธอดูอย่างโกรธจัดเธอเป็นคนที่สง่างามและมั่นคงอยู่เสมอแต่หลังจากได้ยินข่าวนี้เธอก็อารมณ์เสียหลังจากดุแล้วเขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า จัดระเบียบกองกำลังจากทั่วประเทศทันทีรวบรวมทหารหลายสิบล้านนายและปกป้องมังเฉิงจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องปกป้องมังเฉิงใช่ราชินีซูซินออกคำสั่ง ในอาณาเขตของประเทศสู้นุเมืองใหญ่ทั้งหมดได้เริ่มส่งทหารกองทหารทั้งหมดกำลังรวบรวมและพวกเขากำลังล้อมเมืองเฉามังระหว่างนั้นพระภิกษุบางรูปก็อาสาเข้าร่วมกองทัพในเวลาเพียงไม่กี่วันซูนูกูโอ ได้รวบรวมกองทัพสามสิบล้านกองทัพสามสิบล้านคนปกป้องมังเฉิงในดินแดนของซูนูกูโอตั้งใจที่จะต่อสู้เพื่อความตายกับกองทัพของอาณาจักรไคยวนที่นี่ และข่าวนี้ไม่ได้ถูกปกปิดจากอาณาจักรว่านเหริน ห้าห้า หลังจากได้ยินข่าวว่านเสี่ยวเฟิงจักรพรรดิแห่งอาณาจักรว่านเหรินก็หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง สู้สู้เสียทั้งสองฝ่ายดีกว่า แล้วข้าจะใช้ประโยชน์จากชาวประมงทั้งหมดนี้เจียงเฉินไม่รู้ด้วยซ้ำเจียงเชนเริ่มต้นการบำเพ็ญตบะรอบใหม่ในเทือกเขามังมังนอกนานซานพาสทางตอนใต้ของซูนูกูโออย่างไรก็ตาม โลกนี้ไม่ใช่ระดับสูงพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกที่นี่บางมากและอยู่ไกลจากโลกมนุษย์ของโลกมารมากเกินไปและคล้ายกับทวีปเทียนหลงในสามพันโลกของโลก เจียงเฉินกำลังฝึกฝนอยู่ที่นี่และความเร็วในการฝึกฝนก็ไม่เร็วนักในอัตรานี้แม้จะผ่านไปร้อยปีเขาจะไม่สามารถพัฒนาธรรมะของตนเองขึ้นสู่ระดับที่สองได้อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เขาสามารถฝึกฝนที่นี่ด้วยหัวใจเท่านั้น เมื่อสุสุถอยกลับไม่มีใครวางแผนเวลากับเขามิฉะนั้นเขาสามารถเข้าสู่ไทม์อาเรและเร่งการฝึกฝนของเขาในไทม์อาเรได้ ท่านอาจารย์ เมื่อเจียงเฉินฝึกฝนด้วยความสบายใจ ร่างหนึ่งได้เปลี่ยนจากคฤหาสน์อมตะและปรากฏตัวต่อหน้าเขา เมื่อเจียงเฉินได้ยินเสียงร้อง เขาก็ไม่ได้ที่จะหยุดฝึกฝนเปิดตาและมอง และพบว่าคนที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาคือจิตวิญญาณแห่งสิ่งประดิษฐ์ของเซียนฟูชีหลิงสวมชุดคลุมสีดำและถือไม้เท้า เขาดูแก่มากเหมือนชายชราที่ก้าวเข้าไปในโลงศพด้วยเท้าครึ่งเท้า เอ็นเจียงเชน พยักหน้าเบาๆและถามว่าซีเนียร์ทูลิ่งมีอะไรผิดปกติหรือไม่ ชีลิ่งกล่าวว่า มนุษย์บางคนใน Immortal Mansion มีปฏิกิริยาและตราประทับของ Heavenly ดาวในร่างกายหายไป อะไรนะ เจียงเชนผงะเล็กน้อยและถามว่าตราประทับของ Heavenly ดาวหายไป ใช่ ฉีหลิงกล่าว ตั้งแต่อาจารย์มาถึงโลกนี้มนุษย์บางคนได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆและหลายคนได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆและเมื่อพวกเขาทำการค้นพบก็ไม่มีตราประทับของ Heavenly ดาวในร่างกายของพวกเขา การได้ยินนี้เจียงเชน รู้สึกประหลาดใจเขาจำได้ทันทีว่าเขาได้ถามจักรพรรดิแห่งซูนูกูโอและราชินีซูซินกล่าวว่าไม่มีแมวน้ำในร่างกายมนุษย์ที่นี่และซูซินไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับตราประทับเป็นไปได้ไหมว่ามีสิ่งที่จะ จะทำอย่างไรกับผนึกของโลกนี้เจียงเฉินตกอยู่ในความคิดเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อมาถึงโลกนี้ตราประทับแห่งสวรรค์ของมนุษยชาติจึงหายไปแต่ตอนนี้เขาไม่อยากคิดเรื่องนี้อีกแล้วในโลกนี้ หากปราศจากตราประทับแห่งสวรรค์ในร่างของเขากองทัพของเขาที่มีประชากรสี่แสนคนสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างรวดเร็วจิตวิญญาณแห่งสิ่งประดิษฐ์เจียงเฉินเรียก ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ที่นี่ชีหลิงดูให้เกียรติเจียงเชนกล่าวว่า น้องสาวสุสุอยู่ในการล่าถอยในขณะนี้และไม่สามารถชี้นำกองทัพสี่แสนคนได้จากนี้ไปคุณสามารถให้คำแนะนำแก่กองทัพสี่แสนคนและให้กองทัพสี่แสนคนบริโภคสวรรค์อย่างต่อเนื่องและผลวิญญาณดินในคฤหาสน์อมตะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามฉันต้องการปลูกฝังกองทัพสี่แสนคนและก่อนที่ฉันจะกลับสู่โลกกองกำลังสี่แสนเหล่านี้จะเข้าสู่แดนสวรรค์ใช่ลูกน้องของฉันเชื่อฟังชีหลิงพยักหน้า ทันทีที่เขามองไปที่เจียงเฉินและกล่าวว่าท่านอาจารย์โลกนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆมันสามารถขวางทางสวรรค์และทำให้ผนึกในร่างกายมนุษย์หายไปผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันรู้สึกว่าโลกนี้ซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ถ้า อาจารย์สามารถปลดล็อกได้ความลับของโลกนี้อาจเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง หือ เจียงเฉินตกตะลึงครู่หนึ่งและถามว่า ความลับอะไร ชีหลิงส่ายหัวและกล่าวว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ไม่รู้ แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาคาดเดาความลับนี้อาจเกี่ยวข้องกับผนึกคำสาปที่อยู่ข้างนอกนี้ ดาวเคราะห์และหญิงสาวธรรมดาประเทศตั้งอยู่ใจกลางของคำสาปซึ่งทำให้ผู้ชายไม่สามารถอยู่รอดได้ในประเทศนี้ ลูกน้องรู้สึกว่าความลับนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับประเทศของสตรีชั้นสูง อาจารย์สามารถเข้าประเทศของสตรีชั้นสูงเพื่อสอบถาม อืมเข้าใจแล้ว เจียงเฉินนบยักหน้าหลังจากนั้น จิตวิญญาณแห่งเครื่องมือก็อยู่ได้ไม่นาน ร่างกายกลายเป็นแสงระเรื่อสีดำ และหายตัวไปในคฤหาสน์อมตะบนนิ้วของเจียงเฉิน ในทางกลับกันเจียงเชนคิดถึงเรื่องนี้เขากำลังคิดว่าคำสาปของซูนูกูโอ คืออะไรกันแน่ทำไมผู้ชายไม่สามารถอาศัยอยู่ในประเทศของสตรีชั้นสูงได้ นี้เป็นบิดเคาน์เตอร์สัญชาตญาณอย่างไรก็ตามความรู้ความเข้าใจในปัจจุบันของเขามีจำกัดและเป็นการยากที่จะเข้าใจคำสาปนี้ถ้าคุณต้องการเข้าใจคำสาป คุณควรไปที่ประเทศผู้หญิงโดยเฉพาะเพื่อค้นหาที่มาของคำสาปนั้นประการที่สองคือการซื้อแผนที่และดูว่าศูนย์กลางของประเทศอยู่ที่ไหนและอะไรที่ทำให้แตกต่างหลังจากมีความคิดแล้วเจียงเชน ก็ออกจากเทือกเขาอย่างสันโดษทันทีออกจากป่าอันบริสุทธิ์นี้และมุ่งหน้าไปยังช่องนานซานพาสซึ่งเขาเข้าไปในดินแดนของซูนูด้านนอกนานซานพาสมีผู้หญิงจำนวนมากออกมาเมื่อเห็นฉากนี้เจียง เจนอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเดินไปจับผู้หญิงคนหนึ่งและถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนจำนวนมากถึงออกจากประเทศของซูนูผู้หญิงคนนั้นเหลือบไปที่เจียงเชนแล้วพูดว่า เลอะเทอะไปหมดตอนนี้อาณาจักรไคหยวนได้เข้ามาแล้วว่ากันว่าอาณาจักรไคหยวนได้รวบรวมทหารหลายสิบล้านนายและต้องการจะทำลายล้างประเทศของสตรีซูในคราวเดียวตอนนี้พระภิกษุจำนวนมากในประเทศมีหนีไป หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นพูดประโยคหนึ่งแล้วรีบวิ่งหนีไปเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเชนก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเขาคิดว่าเขากลัวแม่ทัพแห่งอาณาจักรไคยวนและอาณาจักรไคยวนจะไม่โจมตีซูนูกูโอ ในเวลาอันสั้นโดยไม่คาดคิดอาณาจักรไคยวนได้รวบรวมกองทัพขนาดใหญ่อีกครั้งเพื่อโจมตีซูนูกูโอ